โอเค วันนี้อาจจะเป็นคลิปเฉพาะกิจสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยได้ไปเห็น ภาพ screenshot ของตัว Fallout Series นะครับที่ ได้มีการผลิตร่วมกับทาง Amazon นะครับที่ มีข่าวมาหลายเดือนแล้วนะครับ แต่ก็คือตอนมันก็ยังเป็นแบบภาพอะไรไม่ชัดมากนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ค่อยดีมาพูดถึงเท่าไหร่ แต่ตอนนี้มีการนำภาพ screenshot บางส่วนในการถ่ายทำรวมไปถึงฉากในซีรีส์มาให้เราได้ดูกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาดูไปด้วยกันว่า ในแต่ละรูปเนี่ยมันเราเห็นอะไรกันในรูปบ้างแล้ว ความน่าจะเป็นเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงได้บ้างในเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ โอเคตอนนี้ก็เรามาอยู่กันในภาพ แรกแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในภาพนี้เราเห็นอะไรบ้างนะครับอันดับแรกเราเห็นอะไรบ้างนะครับกระดานตรงนี้นะฮะ อ่าผมจะอ่านคร่าวๆกันแล้วกันนะครับจากที่ผมดูนะครับเขาเขียนว่า correct is the same across each อ่า resistor voltage is อ่า divided นะครับก็คืออันนี้น่าจะเป็นสมการเกี่ยวกับเครื่องไฟฟ้านะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็น ตัวเอกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับอาจจะเป็นแม่หรือลูกหรือคู่สามีภรรยาก็ได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเอกนะครับ แล้วก็เราเห็น เสื้อวอลนะครับไม่มั่นใจว่ามันคือเลขอะไรสามสิบสามหรือเปล่าไม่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 ชัวร์เหมือนกันครับ จำไม่ได้ว่ามันวอลที่เท่าไหร่ในในเนื้อเรื่องนะแล้วก็ มีกล่องของ Vault-Tec ซึ่งเป็นของตกแต่งฉากครับซึ่งจากดูจากในเบื้องต้นนะฮะต้องบอกว่า ฉากของวอลเนี่ยทำได้ ค่อนข้างดีเลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบ prop สัวๆแต่ว่า เฮ้ยดูแล้วน่าสนใจนะดูแล้วแบบข้างหลังนี่ดูโอเคเลยครับแล้วก็เครื่องนี้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ จากสมการที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าผมคิดว่า เจ้าเครื่องตัวนี้อาจจะเป็นเครื่อง กำเนิดพลังงานไฟฟ้าแบบที่ไม่ต้องต่อหรือว่าใช้เชื้อเพลิงอะไรหรือเปล่าแบบว่ามันสามารถผลิตเชื้อเพลิงให้ทำงานได้ในตัวของมันเองอะไรเงี้ยอันนี้ผมเดานะฮะผมไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆคืออ่าสองคนนี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวเอกแหละกำลังพัฒนา อ่าตัวของ เครื่อง กำเนิดพลังงานอะไรบางอย่างอยู่นะครับซึ่งนี่เราเห็นปิ๊บบอยด้วยนี่ปิ๊บบอยปิ๊บบอยโอ้โห โคตรเท่เลยนี่ มีรูปเอ่อ Vault Boy ยืนยกนิ้วอยู่นะครับนะ นี่มี Pip-Boy ด้วยนะครับ ซึ่ง Pip-Boy จากที่เห็นนะฮะ จากที่เห็นน่าจะอิงดีไซน์มาจากภาค สี่ นะครับ ก็คือรุ่น สามพัน Mark สี่ ป่ะ ผมจำไม่ได้ Mark สี่ ป่ะ จำไม่ได้ละ Mark สี่ หรือ Mark ห้า นั่นแหละนะครับ น่าจะอิงมาจากภาค สี่ นะนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแรกที่เราได้เห็นกันนะครับ นะฮะ ก็ถือว่าทำฉากได้ดีครับ โอเค ต่อไปรูปที่สอง นี่ อันนี้น่าจะเป็นตัวเอกจริงๆแล้วครับ ผมคิดว่ารูปแรกเนี่ยน่าจะเป็นคู่สามีภรรยากัน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพ่อกับแม่ของ ตัวเอกหรือเปล่า ซึ่งตัวเอกในภาคในในในซีรีส์นี้นะครับ ก็เป็นผู้หญิงนั่นเองนะครับ เป็น Vault Dweller หญิงที่ได้ออกมาผจญโลกกว้างนะครับ อ่านี่ไงน่าจะ Vault สามสิบสาม นะครับ จากเลขตรงหน้าประตูนะ แล้วก็ ประตูค่อนข้างทำออกมาได้คล้ายคลึงกับในเกมพอสมควรเลยนะอ่าใช้ reference จากในเกมได้ค่อนข้างดีนะครับ นะฮะชุด Vault Suit ก็น่าจะอ้างอิงจากภาค สี่ เหมือนกันนะนะครับ คิดว่าอืมอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ เป็นฉากที่นางเอกก็ออกมาจากวอลนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเมืองนะฮะ แล้วก็ ซากเครื่องบินเนี่ยจะไม่ได้เหมือนในเกมนะครับ อาจจะเป็นแบบ ซากเครื่องบินปัจจุบัน แต่ว่าคิดว่าการที่จะทำ prop ให้เหมือนในเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงทำไม่ได้เนาะ แล้วก็จากที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นการเดินทางมาถึงของเมืองใดสักเมืองหนึ่งครับ เพราะว่ามีพวกร้านโรงต่างๆที่ตั้งเรียงรายอยู่อาจจะเป็นเขตอุตสาหกรรมเก่า แล้วก็มีการเข้ามาตั้งรกรากกันนะครับ ในลอสแองเจลิสนะครับเนื้อเรื่องในในซีรีส์เนี่ยผมลืมบอกไปว่าเนื้อเรื่องในซีรีส์จะดำเนินอยู่ในพื้นที่ของอเมริกาในเขตของลอสแองเจลิสนะครับก็จะดำเนินเนื้อเรื่องอยู่ในพื้นที่นั้นนะฮะจะเป็นการเล่า อ่าเป็นในในส่วนของวอลใหม่ไปเลยก็คือวอลหมายเลขสามสิบสามนะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น canon ด้วยนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลักด้วยนะฮะเราอาจจะมีโอกาสได้เจอกับวอลนี้ในเกมในอนาคตก็เป็นได้นะฮะโอเค ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นฉากโชว์แบบ อ่าพื้นที่รกร้างแดนรกร้างอะไรอย่างนี้นะครับก็อารมณ์ประมาณแบบ เป็นพวกแบบอ่าโรงขยะอะไรพวกนี้เนาะโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโอเคต่อไป นี่ครับผมบอกเลยว่าอันนี้นี่น่าจะทำให้หลายๆคนนี่เนื้อเต้นกันหมดทุกคนผมเห็นครั้งแรกก็รู้สึกเนื้อเต้นเหมือนกันครับ Power Armor ครับจากที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นรุ่น ที หกสิบ ครับ ที่ บี โอ เอส ที่ใช้กันในภาคสี่นั่นแหละนะครับคิดว่าน่าจะเป็น ที หกสิบ นะฮะไม่ได้คิดว่าละมันคือ ที หกสิบ เลยนะครับ ก็เราจะสังเกตว่าจะมีการเพ้นสีขาวนะครับพร้อมกับ ตาสัญลักษณ์ Brotherhood of Steel นะครับอยู่ตรงนี้ซึ่งดูจากยศแล้วนะครับ อ่าทั้ง ห้า คนบอยแบนด์เนี่ย น่าจะเป็นยศ Knight นะครับ จากรูปโล่นะ น่าจะเป็น Knight นะครับ เป็นเป็นในในในวันนะ Knight นะฮะ เดินมาแบบบอยแบนด์สี่คน ห้า คนนะครับ ด้วย ที หกสิบ ตรงดวงตาของ ที หกสิบ จะมีการติด อะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งผมคิดว่า น่าจะเป็นอุปกรณ์เสริมคล้ายคลึงกับหมวกของ ที ห้าสิบเอ็ด รุ่นก่อนหรือเปล่า ที่จะมีเป็นเหมือนกับแว่นในการเอาไว้ซูมระยะไกล ซึ่งอาจจะมีการเอามาติดตั้งด้วยในรุ่น ที หกสิบ ในตัวซีรีส์นี้นะครับ อืม ก็ดูเท่ดีดูเท่ดีนะฮะ ซึ่งเอ่อก็เหมือนกับในภาค สี่ เลยฮะ ดูจากทรงแล้วก็คือใช้ดีไซน์ยกยก ดีไซน์ของภาค สี่ มามาอยู่ในซีรีส์เลยนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้ดีนะนะครับ ดูไม่ clunky ดูแบบสมกับเป็น Power Armor ดีนะครับ ลองรอดูกันในซีรีส์อีกทีหนึ่งโอเค ต่อไป นี่ฮะ โอ้ยต้องบอกเลยว่าอันนี้นี่ ขนลุกนะ เห็นครั้งแรกผมรู้สึกขนลุกเลยครับ พริตวินฮะ น่าจะเป็นช่วงที่เพิ่งก่อสร้างเสร็จหลังจากในเกมภาคที่ สาม หรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันแล้ว เอ่ออาจจะมีการเดินทางอาจจะฉากนี้ถ้าให้ผมเดานะฮะอาจจะเป็นการเล่า flashback เกี่ยวกับเรื่องของพริตวินก็ได้ละมั้ง หรืออ่าพริตวินอาจจะเพิ่งมาถึงลอสแองเจลิสแล้วก็มาเจอกับ พวกตัวเอกแล้วก็แบบพวก Power Armor อะไรพวกนี้นะครับพวก ที หกสิบ อะไรพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าดูจากการดีไซน์แล้วก็คือภาค สี่ นั่นแหละครับ ดึงดีไซน์มาจากภาค สี่ แทบจะเป๊ะทุกระเบียบนิ้วเลยนะครับ ตั้งแต่สะพานเดินเรือไปจนถึงตัวเรือเหาะ แล้วก็เราจะได้เห็น Vertibird ครับ ที่บินเรียงรายกันอยู่นะฮะ สี่ห้าลำเนี่ยนะครับ ก็ทำออกมาได้ดูดีนะสำหรับตัวเครื่องนะครับ เออผมว่าในซีรีส์น่าจะดูยิ่งใหญ่ดีแหละ แต่ว่าจริงๆ ผมอยากให้เขาใช้ดีไซน์ของ Vertibird จาก New Vegas มากกว่า แต่ว่าภาค สี่ มันเป็นภาคใหม่กว่าเนาะเขาก็เลยดึงดีไซน์ตรงนั้นมาใช้ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่มันจะดูแบบอ้วนๆ นิดนึงอะเหมือนเหมือนเหมือนปลาปักเป้าบินได้นะ <laughs> มันจะดูตลกตลกนิดนึงแต่เท่ดีครับเท่ดีเท่ดีเออถือว่าทำฉาก ซี จี ได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะครับ โอเคต่อไป อันนี้จะเป็น ที หกสิบ นะครับ อ่า นี่ไงอย่างที่ผมบอกจริงๆด้วยครับ คือจะมี ที่ติดบนดวงตานะครับ คล้ายกับ ที ห้าสิบเอ็ด นะฮะ ก็คือเอาไว้น่าจะสำหรับการมองในระยะไกลนะครับ เพื่อที่จะดู สอดแนมหรือว่าดูเรือลาดราวอะไรแบบนี้นะครับ คิดว่าน่าจะใช้ในอันในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็ cursed gun อันดับต้นๆของ Fallout สี่ ครับ คือ Assault Rifle ครับ อืม จริงๆ อยากให้เขาเปลี่ยนไม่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 อยากให้เขานำ Assault Rifle มา แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่า <laughs> เราได้เห็น Assault Rifle กันแล้วนะครับ จริงๆ ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ Assault Rifle เท่าไหร่ มันมันดูแบบ มันดู cursed มันดู clunky ไปนิดนึงอะนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ เหมือนนะ ถือว่าเหมือนในในในตัวเกมมากเลยครับ แทบจะถอดแบบกันออกมาเลยดีกว่าฮะ แล้วก็ที่ยืนข้างๆนะครับ คนใส่ Power Armor ก็คือเป็นคนของ Brotherhood of Steel นะครับ ที่ยืนข้างๆผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยของ Brotherhood of Steel หรือเปล่า อาจจะเป็น Scribe ไหม อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แต่ดูจากเครื่องแบบผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็น Scribe พอสมควรเลยนะครับ ที่มาพร้อมกับ Knight อะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้น่าจะอยู่ในฐานะ Knight นะ เพราะว่ามีโล่นะครับ มีโล่อยู่ที่แขน นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่รูปดาบขึ้น ถ้ารูปรูปดาบขึ้นจะเป็น Paladin นะ เรายังไม่เห็นยศอื่นนอกจาก Knight เลยในใน screenshot เหล่านี้นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นรูปที่ชัดที่สุดละนะครับที่มีการปล่อยออกมา ต้องบอกว่ารูปนี้เป็น Official ปล่อยนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นรูป leak หรือว่าอะไรนะ ผมจะเน้นเอาที่ Official ปล่อยก็แล้วกันนะครับ มันดูมีความเชื่อถือได้มากที่สุดเนาะนะครับ ก็จะเห็นว่าเขายืนอยู่ในบริเวณที่คล้ายๆกับป่านะครับ อืมก็ไม่รู้ว่ามาทำอะไรเหมือนกัน อาจจะมาเก็บรวบรวมข้อมูลหรืออาจจะมาเจอกับตัวเอกก็ได้นะครับ โอเคต่อไป เอ่อมีความเป็นคาวบอยเข้ามาครับ ในฉากนี้เราจะเห็น กูนะครับ ไม่ใช่คนเป็นกูนะครับ เป็นกู ที่ แต่งตัวทรงคาวบอยนะฮะ อารมณ์คล้ายๆกับ ให้ธีมอารมณ์ประมาณ New Vegas พอสมควรเลยนะครับ กับตัว กูตัวนี้นะฮะ สังเกตว่าจะจมูกจะบุ๋มลงไปแล้วนี้จะเป็นกูนะครับ ซึ่งดีไซน์กูเนี่ยก็คิดว่าน่าจะดึงจากภาคสี่มาเลยนะครับ เพราะว่ามันดูแบบ อ่าดีสุดแล้วในบรรดาในเกมทุกภาคนะครับ เพราะว่าภาคก่อนๆเนี่ยจะจะสังเกตได้ว่ากูเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ผมคิดว่าก็เลยดึงดีไซน์จากภาคสี่มามั้ง นะฮะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่ตัวเอกไปเจอในภาพที่สองที่ผมเปิดไปภาพภาพที่สามโทษทีภาพที่สามที่ผมเปิดไปที่ตัวเอกมาเจอกับอ่าเป็นเขตเมืองร้าง แล้วก็เหมือนกับผู้คนก็ได้เข้ามาตั้งรกรากที่นี่นะครับอืมแล้วก็จะเห็นมันจะเป็นคล้ายๆกับ ปั๊มน้ำมันไหมหรือว่าโรงกลึงเหล็ก น่าจะเป็นโรงโรงแบบโรงขายของเก่าโรงรับซื้อของเก่าอะไรเงี้ยนะครับ เป็นโรงแบบ อ่าที่เชื่อมเหล็กอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเราก็จะได้เห็นหน้าของ กูแบบเต็มๆแล้วนะครับกูกูคาวบอยคนนั้นนะครับ ก็หน้าตาถือว่าใช้ได้เลยนะครับ จมูกดูแอบแอบน่ากลัวนิดนึง แต่ว่าก็ก็ก็ไม่ได้แย่ฮะ มันคือที่เดียวกันจริงๆครับ เพราะว่าถ้าเราสังเกตเนี่ย ป้ายข้างหลังเนี่ยจะเขียนคำว่า stop นะครับ แต่แล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปดูรูปนี้ เราจะเห็นป้ายที่เขียนคำว่า stop เหมือนกันนะครับ อยู่ในมุมซ้ายล่างตรงนี้นะฮะที่ตัวเอกมา ซึ่งผมคิดว่ากูคนนี้น่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็น merchant หรือว่าเป็นคนขายของให้กับตัวละครหลักในซีรีส์หรือว่าตัวแบบให้ข้อมูลดำเนินเรื่องราวอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ตัวหลักเราออกมาจากวอลเนี่ย ตัวหลักของในซีรีส์นะครับโทษทีผมติดเล่นเกมหน่อย ตัวหลักของในซีรีส์เนี่ยออกมาจากวอลเราไม่รู้นะครับว่า เขาออกมาเพื่ออะไรนะครับ เรายังไม่ทราบเหตุผลตรงนั้น เดี๋ยวเราต้องไปรอดูกันในซีรีส์อีกทีหนึ่งครับ อืม รูปสุดท้ายก็ จะเป็นรูปของ อ่า director นะครับผู้กำกับของซีรีส์กับตัวเอกนะครับอืม ผมขอซูมตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ Pip-Boy เอ่อค่อนข้างดีไซน์แปลกเลยนะครับไม่ใช่รุ่น สามพัน Mark โฟร์ อย่างที่ผมคิดนะ มันไม่เหมือนกับรุ่น สามพัน Mark โฟร์ เลยครับอาจจะเป็น Pip-Boy เครื่องเฉพาะของตัวเอกหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจครับ อืม อาจจะเป็น Pip-Boy รุ่นพิเศษที่เฉพาะของตัวเอกเท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าของ Mark โฟร์ เนี่ยมันจะเล็กกว่านี้นะครับอันนี้ดูมันเหมือนกับเป็นกำไลข้อมือทรงสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ นะครับยาวแล้วก็มีปุ่มอะไรต่างๆนะครับซึ่งดูแปลกตาครับแปลกตามากไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรด้วยนะครับ อาจจะอยู่ในซีรีส์ สามพัน แต่ว่าอาจจะเป็น Mark ที่อาจจะเป็นรุ่นแบบรุ่น Mark โฟร์ Mark ไฟว์ Mark ซิก อะไรเงี้ยอาจจะกระจายออกไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่คิดว่า อ่าน่าจะเป็นรุ่น สามพัน แต่ไม่รู้ว่า Mark อะไรนะครับเดี๋ยวต้องรอในซีรีส์มาเฉลยอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ อาวุธนี้ไม่เคยเห็นในเกมนะครับเป็นปืน ที่ไม่เคยเห็นในเกมเลยนะครับไม่รู้ว่า ยิงออกมาเป็น ballistic หรือว่าเป็น Energy Weapon นะครับแต่จากที่เท่าที่ดูนะฮะ เท่าที่ดูคิดว่าน่าจะเป็น ปืนรุ่นแต่งพิเศษเฉพาะของ ตัวเอกนะครับที่น่าจะยิงเป็นกระสุน ballistic นะครับหรือกระสุนแบบที่กระสุนเป็นเม็ดอะนะครับเพราะว่า มันมีแม็กด้วยนะครับสำหรับเปลี่ยนกระสุนเพราะว่าปืน Energy Weapon เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้แม็กนะครับมันจะใช้เป็นอ่าเป็น Fusion Cell ในการเติมพลังงานซะมากกว่านะครับซึ่งคิดว่านี่น่าจะเป็นกระสุนประเภท ballistic นะครับในการใช้งานนั่นเองนะฮะ ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ รูปที่หลุดออกมานะนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะแล้วก็ รอนะครับรอที่จะได้เห็นตัวของซีรีส์เนี่ยออกมาให้เราได้ดูกันนะครับซึ่งตัวของซีรีส์นะครับก็จะ ฉายในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับปีหน้านะฮะก็มารอดูไปพร้อมๆกันครับว่า ตัวซีรีส์ จะ ทำให้เราผิดหวังไหมนะครับแต่ดูจาก screenshot ที่ปล่อยออกมาผมต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะคาดหวังได้ครับแล้วก็อีกอย่างคืออยู่ในมือของ Prime Video ด้วยนะครับก็ น่าสนใจนะครับเพราะว่า Prime Video นี่เขาขึ้นชื่อเรื่องแพลตฟอร์มที่ ซีรีส์จะมีความหยาบโลนค่อนข้างสูงซึ่งมันตรงกับธีมของ Fallout อยู่แล้วนะครับ ที่จะเป็น Post Apocalypse ที่มีความหยาบโลนค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นอะไรที่มันดิบเถื่อนในซีรีส์นี้ก็เป็นได้นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับของคลิปตัวนี้นะครับ ก็แค่มาวิเคราะห์เฉยๆว่าเราจะได้เห็นอะไรบ้างใน ในตัวซีรีส์นะครับ สิ่งที่เรารู้ตอนนี้นะครับ หลักๆก็คือตัวซีรีส์เนี่ยดำเนินอยู่ในวอลหมายเลข สามสิบสาม ในเขตของลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ที่เดิมนะฮะที่เดิมที่เดียวกับเกมทุกภาคนะครับ แต่จุดหมายของตัวเอกคืออะไรเราไม่รู้ ไอ้เครื่องที่ ชายและหญิงคนนี้กำลังวิจัยอยู่พร้อมกับสูตรคำนวณ การส่งกระแสไฟด้านหลังคืออะไรเราไม่รู้เลยครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะต้องมีอะไรที่มันน่าสนใจแน่ๆ กูคาวบอยคนนี้เป็นใครมีบทยังไงในเนื้อเรื่องเราไม่รู้นะครับ เราต้องรอใน ตัวซีรีส์ที่จะออกมาในวันที่ สิบสอง เมษายนเดือนหน้าไอ้ปีหน้านะครับ ไม่ใช่เดือนหน้าโทษทีนะครับ ก็มารอดูไปพร้อมๆกันครับ ก็คิดว่าถ้าซีรีส์มันออกมาจริงๆ ผมน่าจะ ดูให้จบก่อนแล้วก็อาจจะทำคลิป ในต่อจากนั้นอีกประมาณสักวันสองวันก็จะมีคลิปของตัวซีรีส์เนี่ยลงมานะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับสำหรับวิดีโอตัวนี้นะนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเวลามีคลิปใหม่ๆ หรือว่าเวลาผมไลฟ์นะครับ จะได้ไม่พลาด การรับชมกันแบบทันควันเลยนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางทิปมีกันมาได้นะครับ รองรับการชำระเงินทุกรูปแบบ หรือว่าจะโอนตรงผ่านบัญชีผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ